วินนี่บอกว่าพี่คอมเมนต์ช่อง9ไม่ได้อ๋อ ไปเม้นในช่องของอ๋อแล้วเธอฉันก็เข้าใจผิดว่าสหายเข้ามาเม้นช่องฉันไม่ได้ฉันก็ถอดเสื้อให้สหายเลยนะตอนนี้สหายก็ช่วงบนก็หมดแล้วไม่เหลือแล้ว <laughs> สหายก็หัวเราะมานะคะวินนี่บอกว่ากอดด้วยกอดด้วยไม่ไม่ฉันเอา <laughs> เท้ายันเลย <laughs> แกนะมือหนึ่งกอดน้องอีกข้างหนึ่งก็ยันอย่างนี้ <laughs> อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา <laughs> เสียหายบอกว่าพี่โกศลสวัสดีนะคะสหายเอาเสื้อไหมหาย <laughs> สหายบอกว่าพี่โกศลสวัสดีนะคะสวัสดีกับน้องสุพรรณนะน้องสุพรรณหัวเราะ <laughs> นึกภาพออกใช่ไหมกอดสหายนะแล้วเอาเท้าอ่ะ <laughs> บอกอย่าเข้ามาวินนี่อย่าเข้ามา <laughs> จัดที่ยอดอกเลยอย่าเข้ามานะวินนี่กอดเท้าก็ได้ยอม <laughs> ขอให้ได้เกาะได้ไหม เสียหายบอกเอาจ้าเอาโอเคโอเคนะ พี่น่ะเข้าใจผิดไอ้นี่ก็มันพิมพ์เป็นสั้นๆนะเราก็เข้าใจว่าน้องไปมาบ้านเราคุยกับเราอยู่แล้วก็ไป มาหลังบ้านอะไรก็ไม่รู้มันบอกเราก็นึกว่าน้องอ่ะพิมพ์บ้านเราไม่ได้นะน้อง <laughs> จอดเนอะเจ้าตอนนี้สับสนหลายจอโอเคโอเคจอดได้เลยสุพรรณขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะคะ เสียหายก็หัวเรามาเสียหายบอกว่าพี่กูพี่กู <laughs> พี่โกศลบอกว่าสวัสดีกับสหายฝั่งธนนะวินนี่บอกว่าฉันจินตนาการถึงตอนไปรับแกที่สุวรรณภูมิไม่ออกแกคิดเหรอว่าฉันจะให้ไปรับ <laughs> ไอ้นี่ก็มโนเก่งนะ <laughs> คุณตาลอไม่มาถ้ามาต้องเอาป้ายไฟมานะฉันเสมือนเป็นดาราท่านหนึ่งนะคะ <laughs> พี่ตาลอก็สวัสดีกับสหายฝั่งธนนะคะแล้วก็ สุพรรณก็หัวเราะมานะคะสหายบอกว่าตาลอสวัสดีนะพี่โกศลก็ให้หัวใจ love love มานะคะสหายบอกว่าพี่สุรชัยสวัสดีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งสวัสดีพี่สุรชัยเดี๋ยวพี่สุรชัยจะไม่เป็นอันทำงานอย่าพึ่งเรียกพี่นะให้พี่เขาทำงานก่อน <laughs> พี่วินนี่บอกว่าข้อความมีลบถูกตรวจสอบจะมีคนที่พิมพ์คำไม่น่ารักมาระบบจะจัดการดีช่วงไร มายุคหลังๆอ่ะ AI เขาจัดการให้กับคำที่ไม่ดีนะคะ Thank you Red me thank you so much for come to watching me you put like upstairs เสีย พี่แดงก็ให้หัวใจ love love มานะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่แดงแล้วก็คุณตาลอก็ให้อีโมจิน่ารักอีโมจิน่ารักพี่แดงก็ love love มานะคะ เสียหายบอกว่าน้องน้องน้องหาอะไรกินแป๊บโอเค thank you จ้ะแล้วก็กอดกอดคุยคุยกันไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปแล้วพี่แจ๋วก็ไม่พี่แจ๋วก็ทิ้งไลฟ์เงียบไว้นะใครสะดวกจอดก็จอดใครสะดวกไปแว้นต่อก็ไปแว้นต่อได้เลยไม่เป็นไรนะคะ ประกาศตามหาคน ที่รูปน้องตุ๊กตาบาร์บี้ที่เป็นโปรไฟล์เปลี่ยนซะนะครับ อย่าให้ต้องเปลี่ยนตามนะครับ เดี๋ยวประกาศตามหาคนที่ใช้รูปน้อง ตุ๊กตาบาร์บี้เป็นโปรไฟล์นะครับ เปลี่ยนซะนะครับ อย่าให้ต้องเป็นให้เปลี่ยนตามล่านะ ที่ใช้ตุ๊กตาบาร์บี้ ทำโปรไฟล์เหรอทำไมอ่ะ เอาอยากรู้ต่อมเผือกก็มา เสียหายก็สวัสดีกับพี่แดงนะครับ เจ้าของเขาไม่ยินยอมนะครับ เปลี่ยนซะอ๋อเอาปลอ ขโมยรูปเอารูปของเขามา เอารูปของเขามาไอ้นี่นะทำโปรไฟล์ใช่ไหมอู้มันก็จะมีนะมันจะมีคนแอบอ้างไงแอบอ้าง Laddawann Laddawann จะมีที่จะเอาร่างแว้นจริง ๆ นะ จะมีสองร่างนะ ถ้ามีร่าง อื่นนะ ใช้โค้ดลับเลยนะทุกคน ทุกคนรู้โค้ดลับของฉันไหม Laddawann ล้างจานนะ <laughs> ของเธอคือใครเดี๋ยวฉันจะบอกถ้ามี จริงๆนะจะใช้แค่สองร่างในการร่างจริงกับร่าง FC นะใช้สองร่างในการ เขาเรียกนะในการแว้นนะคะ แล้วก็จะมีร่างสามร่างสี่เนี่ยจะเอาไปใช้สำหรับคนที่สนิทจริง ๆ สนิทจริง ๆ คือเออขอเปลี่ยนร่างนะจะมาเลยว่าขอเปลี่ยนร่างนะ ขอเปลี่ยนร่างมาเฝ้านะ อะไรอย่างนี้ พี่สุรชัยบอกว่าช่องไหนคอมเมนต์ไม่ได้คลิปยาวหรือว่าคลิปช็อตตก กดไปแชร์แล้วไปกดที่โครมแล้วก็รอแป๊บมันจะโหลดขึ้นมา